สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเออผมเจษฎาครับ
พี่เจษฎา
ครับ
มาจากไหนครับพี่
เออนครปฐมครับ
นครปฐมอยู่ตรงไหนอะ
ครับ จริงๆผมอยู่นนท์แต่แต่อีกบ้านหนึ่งอยู่นครปฐมแถวดอนตูมครับ
อ๋อ ดอนตูมวันนี้มาจากดอนตูม
ครับ ครับ
มาดูรุ่นไหนพี่ได้รุ่นไหนไป
เออมารุยาม่าครับสาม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 ศูนย์
<laughs> รู้ได้ไงว่าเรามีสามสามศูนย์
เออพอดีตอนแรกอ่ะไม่ไม่ไม่จะเอาสองสองสองหก
อ่ะฮะ
อ่าแต่นี้มาเห็น น้ำหนักอ่าสามสามศูนย์น้ำหนักไม่มากก็โอเคครับ
สามสามศูนย์ ตัวมันใหญ่นะแต่มันเบานะ
ครับตัวมันใหญ่อ่ามันเบาฮะน้ำหนักไม่ได้หนักเลย
อ่า ใช่แล้วตอนนี้ก็ให้ทีมงานกำลังทำเครื่องให้อยู่
ครับ
โอ้โหน่าจะเราได้ในราคาแคมเปญด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> พี่ตามทรัพย์ศิริออนไลน์มาจากไหนครับ
เออดูทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ครับ
อ๋อดูมานานยังครับ
ก็สักพักแล้วครับ
สักพักแล้วก็โดนหลอกมาซื้อจนได้
ใช่ครับ
<laughs> ตกหลุม เออแล้วก็ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาซื้อเครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่นพี่
เอออยากเอออยากจะลองของญี่ปุ่นบ้างครับเพราะอันเก่าเป็นเครื่องจีน
ครับ อ๋อ
เครื่องจีนมันก็มันมันก็จะหนักแล้วมันก็พอร้อนปุ๊บมันก็มันก็จะดับบ่อย
อ๋อนี่คือปัญหาเลยเนาะ แล้วก็ซ่อมบ่อย
อ่า
ลองไปเอาญี่ปุ่นไปใช้ดูนะพี่
อ่าจะลองใช้ใช้ญี่ปุ่นดู
รับรองว่าบันเทิงศิลป์ครับ
ครับ
พี่จะเป็นลมก่อนมันแน่นอนนะฮะ
ครับ
คือญี่ปุ่นเนี่ยบางทีอาจจะต้องซื้อรอบนึงมันอาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงแต่พี่ได้แน่ๆคืออายุการใช้งาน
ใช่ ครับ
ที่ยาวขึ้น
ครับ
ไม่มีปัญหาจุกจิก
ครับ
ฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับเผื่อใครที่สนใจเครื่องตัดหญ้าญี่ปุ่นต้องทำอย่างไรดีพี่
ครับเออแนะนำของทรัพย์ศิริออนไลน์ครับ
โอ้โห
เออแล้วก็เขาจะโพสต์แล้วก็แนะนำเครื่องดีอะครับ
ครับ
อ่าก็ลองติดตามดูครับ
ครับขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับที่วันนี้แวะมาอุดหนุนครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ